โอ้โห ว้าว ทุกคนให้ตายสิโรบิน ของเล่นเต็มไปหมดเลยทุกคน วันนี้จะกลับไปเก็บเข้ากุไปนะครับ นี่เอาไปเลยหนึ่งตัว สองตัว เก็บเข้ารังไปเลย นี่เจ้าช้าง แมมมอธ นี่ควาย buffalo buffalo นี่ โอ้ย กลับ นี่เก็บเข้ากุไปแล้วนะ นี่ เย้ buffalo อีกตัว ไดโนเสารัส เข้าไป นี่เข้าไปแล้ว มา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  ไดโนเสารัส มังกร ถอดปีก นี่ เก็บไป เข้ากุไป ไดโนเสารัส ไดโนเสารัส ไทรเซอราทอป ไทรเซอราทอป ทีเร็กซ์ นี่ มังกรทีเร็กซ์ ไม่ใช่ ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ ว้าว ไป ไดโนเสาร์สองหัว เข้ากุไปเลย นี่อีกตัวหนึ่ง Yes sir ว้าว นี่อีกตัว เข้าไป เจ้าม้าลาย เข้าไป โอ้ ยังไม่หมดนะทุกคน เจ้าวัว เข้าไป ควาย buffalo Yes sir หมูน้อย ไดโนเสาร์ ไดโนเสารัส นี่ ม้าลา เอ้ย ม้าสีแดง เย้ ทีเร็กซ์ โอ้
แมมมอธ
ยังไม่หมดนะครับ
แมมมอธ
แมมมอธ นี่เข้าไป เข้าไปหมด
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ย หมดแล้ว โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกัน